สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แก่งลำดวน <coughs> วันที่ 5 มีนาคม 2567 กุ้งเดินขบวน นะครับวันนี้เรามาช่วงฤดูแล้งนะครับเดี๋ยวจะพามาดู บริเวณพื้นที่ของแก่งลำดวนในช่วงเดือนมีนาคม ตอนนี้น้ำ เริ่มเหือดหายแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูโดยรอบ อันนี้คือบริเวณของแก่งลำดวนนะครับช่วงนี้ อากาศร้อน เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอน้ำยืนก็คือกุ้งเดินขบวนนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูบริเวณแก่งลำดวน ฝั่งนี้ก็เป็นลูกเสือ มาเข้าค่ายพักแรมวันนี้นะครับที่ ศูนย์ บริเวณทางลงไปนะครับ มันจะเป็นแก่งหินที่ อยู่บริเวณน่าจะเป็นลำห้วยลำโดมใหญ่ ของอำเภอน้ำยืนนะครับ ซึ่ง บริเวณตรงนี้ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝน แต่ในช่วงนี้ น้ำเหือดหายครับ ไม่มีน้ำ อากาศร้อน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ในช่วงน้ำลด บรรยากาศจะเป็นเช่นไรนะครับ อันนี้เดินมาข้างล่างแล้วนะครับสูงจากพื้นข้างบนประมาณเกือบ 5-6 เมตร บริเวณนี้ถ้าในช่วงฤดูฝนน้ำจะเต็มหมดนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำ บริเวณแก่งตรงนี้ ซึ่ง ในช่วง ฤดูกาลกุ้งเดินขบวนนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม เป็นสีสันของธรรมชาติอันนี้ก็จะเป็น หินที่มันเป็นหลุมเกิดจากการไหลเวียนของน้ำนะครับ แต่ก็พอมี น้ำให้เห็น เป็นช่วงๆที่เป็นแอ่งนะครับ แต่บริเวณนี้ก็คือช่วงโขดหิน มาดูกันนะครับอากาศร้อนครับวันนี้ น่าจะประมาณสักเกือบ 37-38 องศา นี่ ยังมีน้ำพอให้เห็นนะครับ โอ้ น้ำใสครับ มีปลานะครับมีปลา จากข้างบน มองจากข้างบนลงมาจากข้างล่างขึ้นไป สังเกตจะมีหลุมของการหมุนวนของน้ำก็แสดงว่า บริเวณนี้ ในช่วงฤดูฝนน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ และเกิดน้ำหมุนในบริเวณแก่งลำดวนตรงนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าเที่ยวอีกที่หนึ่ง ในอำเภอน้ำยืน นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของ พืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับยังมีให้พวกเราได้เห็นอยู่ มาถึงตรงนี้อากาศเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ น้ำไหลผ่านมา บริเวณที่มันเป็นอ่างกระทะแอ่งกระทะ มันก็จะมีการทำ เป็นเขาเรียกว่า กั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลลงไปหมดเพื่อป้องกันความเหือดแห้งของน้ำนะครับ ยังพอให้เห็น ยังมีพอให้เห็น นะครับ ฝั่งนี้ยังมีน้ำให้เราได้เล่นอยู่ แต่ถ้าเป็นฤดูฝน จะสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาเดินตามเลียบของแก่ง ลำดวนนะครับ ลงมาด้านล่าง ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมของ ทางโรงเรียน มา ทำกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมนะครับ ที่ค่ายลูกเสือชั่วคราว ช้างศึกนะครับ โอ้ยาวไปเลยครับ จนออกไปถึงน่าจะเป็น ลำโดมใหญ่นะครับทางโน้น ไหลลงไป อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ คร่าวๆนะครับของทาง แก่งลำดวนในช่วง เดือนมีนาคม ให้ได้ชมกันนะครับ จากแก่งตรงนี้ไปน่าจะเป็น ลำโดมใหญ่นะครับซึ่งจะไหลต่อลงไปทาง อำเภอเดชอุดม ตรงไปอีกทาง วารินชำราบนะครับ ก็ถือว่า เป็นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำเนี่ยคงจะสวยงามมากนะครับ เป็นเนินหิน ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ก็เห็นบรรยากาศนะครับ ก็จะขึ้นไปข้างบน บริเวณจุด พักนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ดู การหมุนเวียนของน้ำครับทำให้เกิด หิน เป็นรู คล้ายๆกับ 3,000 โบกนะครับ นี่รูแบบใหญ่เลยครับ การหมุนวนของน้ำ อำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานี แก่งลำดวนนะครับ เอาละครับก็คงจะนำเสนอ บรรยากาศ ของแก่งลำดวนนะครับในช่วงฤดูแล้งเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ท่านที่อยากจะมาเยี่ยมชม มาดูกุ้งเดินขบวนก็เรียนเชิญนะครับที่แก่งลำดวนอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ผมเองก็ขอจบการนำเสนอแก่งลำดวน ที่อำเภอน้ำยืนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ